ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆเมื่อกี้นะคะเด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการบวกที่มีผลบวกเป็น 10จากที่เด็กๆได้ดูเมื่อกี้นะคะ มีตัวเลขไหนบ้างที่บวกกันแล้วได้ 10 บอกแม่แดงได้ไหมคะ มีตัวเลขไหนบ้างคะ มี 1 บวก 9 2 บวก 8 3 บวก 7 4 บวก 6 5 บวก 5 และ 0 บวก 10 ใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะไม่ยากนะคะ วันนี้นะคะแม่แดงก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทำอีก2หน้านะคะ อีก2หน้านะคะ เด็กๆวันละ2หน้า เพราะว่าตอนนี้เราเรียนไม่ทันแล้วค่ะนะคะ เรียนไม่ทันแล้วลูกนะคะ วันละ2หน้า3หน้านะคะ ช่วงนี้นะคะมาดูแบบฝึกหัดเลยค่ะ ในแบบฝึกหัดคณิตนะคะ หน้าที่56การบวกที่ผลบวกเป็น 10 นะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆข้อที่ 1 ให้วาดวงกลมสีขาวในกรอบ 10 อันนี้เราเรียกว่ากรอบ 10 นะคะ แล้วเติมตัวเลขนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ 10 เท่ากับ 7เด็กๆสังเกตดูนะคะ วงกลมสีดำมีทั้งหมดกี่วงคะ ช่วยแม่แดงนับหน่อยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ใช่ไหมคะ 7 บวกด้วยอะไรนะคะ เด็กๆก็นับต่อให้เต็มกรอบ 10 เลยนะคะ วาดวงกลมลงไป วงกลมสีขาวนะคะ วงกลมสีขาวให้เต็มกรอบ 10 แล้วจะมาดูว่ามีกี่วงนะคะ วงที่ 1 2 3 ได้กี่วงคะ 3 วงได้ 3 เด็กๆก็เขียนเลข 3 ฉะนั้น 10 เท่ากับ 7 บวกด้วย 3 นะคะ ทำได้ไหมคะ แม่แดงยกตัวอย่างให้1ข้อนะคะ ให้เด็กๆทำเองเลยนะคะ ที่เหลือทำเองได้ไหมคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปหน้าที่ 57 แม่แดงจะให้เฉพาะกรอบ 10 อย่างเดียวนะคะ ให้กรอบ 10 แล้วให้เด็กๆวาดวงกลมสีขาวกับวงกลมสีดำนะคะ ให้ครบ 10 นะคะ มาดูตัวไหนบ้าง ให้เด็กๆคิดเองนะคะ มีตัวไหนบ้างที่บวกกันแล้วได้ 10 ข้อที่ 1 นะคะ แม่แดงยกตัวอย่าง 10 เท่ากับ 1 บวกด้วย 9นะคะ1บวกด้วย9แม่แดงก็จะวาดวงกลมสีขาว วงกลมสีขาวก่อน1วงก็คือ1นะคะ ต่อไป9วาดวงกลมสีดำนะคะ เด็กก็วาดแล้วก็ใช้ดินสอนะคะ ใช้ดินสอไม่ต้องใช้สีก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้สีก็ได้เป็นสีดำนะคะ อันนี้แม่แดงใช้ดินสอนะคะ สีดำนี้9วงนะคะ ฉะนั้น10เท่ากับ1บวกด้วย9นะคะ เป็น10เด็กๆคิดเองเลย มีจำนวนไหนบ้างที่บวกกันแล้วได้10 เมื่อกี้ได้ดูจากคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ มี1บวก9 2บวก8 3บวก7 4บวก6 5บวก5แล้วก็อะไรคะ0บวกด้วย10นะคะ ทำได้ไหมคะวันนี้2หน้านะคะ ทำเสร็จแล้วส่งมาให้แม่แดงนะคะ นะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ